โตโน่ส่งมอบสองคันแรกของไทย รถช่วยเหลือชีวิตสัตว์ทะเลหายาก โตโน่ ภาคินทำดีไม่หยุดส่งมอบรถช่วยเหลือ เรียกได้ว่าหลังจากที่โตโน่ ภาคินว่ายน้ำข้ามเกาะเพื่อช่วยโรงพยาบาลสัตว์ทะเลหายาก และโรงพยาบาลตามชายฝั่งทะเล โครงการ One Man and the Sea เมื่อประมาณหนึ่งปีที่ผ่านมา ทางโครงการได้สั่งซื้อรถพยาบาลเพื่อช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายากเคลื่อนที่เร็วไปจำนวนสองคัน เพื่อใช้สำหรับฝั่งทะเลอันดามันและทะเลฝั่งอ่าวไทย ล่าสุดโครงการ One Man and the Sea โดยโตโน่ ภาคิน ได้ทำการส่งมอบรถช่วยเหลือชีวิตสัตว์ทะเลหายากสองคันแรกของประเทศไทย ให้ศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทย ฝั่งตะวันออกจังหวัดระยอง และศูนย์ช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายากสิรีธานจังหวัดภูเก็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับรถช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายากเคลื่อนที่เร็วๆนี้ จะทำให้คุณหมอสามารถรักษาได้ทันท่วงที เพราะในรถมีอุปกรณ์ครบครัน ตั้งแต่อุปกรณ์ขนย้าย อุปกรณ์ในการรักษาและอุปกรณ์ในการวินิจฉัยต่างๆ